ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่
สิ่งที่เราให้นะ เราไม่ต้องการเอาคืน เราไม่ต้องการเก็บเกี่ยว เราให้ เราอธิษฐานก่อน คือทุกอย่างมาจากพระเจ้า
สมมติว่าเขามายืมเงินเราไป เขาไม่คืนก็สุดท้ายก็ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอา คือว่าเวลาเขาต้องการเงิน เราต้องถามว่าเหตุผลอะไร จะเพียงพอไหม ว่าที่ก่อนที่เราจะให้เขาไป ต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนที่เราจะตกลง แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า
อาเมน นั่งอยู่ที่นี่มีคนยืมเงินแล้วยังไม่คืนมีไหมครับ
มีค่ะ
จากวันนี้เป็นต้นไปอย่าไปทวง
ไม่ไปทวงค่ะ
ยกให้
ทวงแล้วก็ไม่ได้
ถ้าทวงอันตรายด้วยเนาะ แล้วเอาอวยพรให้เขาเลย พระเจ้าจะคืนให้เรา
คือเจอเขานะ ต้องเตือนเขาอย่างนี้นะ ให้เขารู้ตัวด้วย ว่าเรารักเจ้า เราช่วยได้ทุกอย่างเท่าที่เราช่วยได้ มาจากพระองค์
ต่อไปไม่ต้องบอกว่าให้ยืมเนาะ ถ้าเขามาเนาะ เอาให้เลย
ก็รอ
เขาไม่กล้ามายืมแล้ว
ก็ครับ ดูก่อน
พี่บัวบานครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้
ค่ะ ก็ต้องถามความประสงค์ก่อนนะคะ ที่ทองบานว่าความเป็นไปมาก่อนนะคะ ว่าเงินนี้เดือดร้อนมากไหม หรือว่าจำเป็นมากไหม จะไปทำอะไร อันนี้พี่ถามจริงๆ เพราะหลายคนที่เป็นลูกหนี้พี่จะเป็นร้อยแล้ว ไม่ถึงร้อยก็ไม่น้อยนะ จริงๆ หลายคนก็มาคืน แต่มาคืนบางเทื่อ บางทีนะ เราไม่คิดหรอกว่าเขาจะเอามาคืน แต่ก็ได้คืน แต่บางทีพี่ไม่เคยทวง พี่ไม่เคยถาม แต่การที่ยืมก็บอกว่ายืม ขอก็คือขอ อันนี้คือมนุษย์เราต้องพูดอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เราว่าจะให้ ให้ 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 สิ่งที่ให้คือเป็นสิ่งที่คนนั้นจะขออยู่เรื่อย แล้วก็จะมาเอาอยู่เรื่อย
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ที่ในสิ่งที่เป็นข้อที่เตือนใจเราทุกคนที่เป็นมนุษย์ด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
จ้ะ คือมีเพื่อนสนิทกันตั้งแต่อยู่ ป.1 ถึง ป.4 โทรหาญาติ เขาอยู่บ้านญาติ เขาบอก เฮ้ย กูขอเงินหน่อย กูยืมเงินหน่อย ว่านี่ มึงจะไปทำอะไร เออ กูอยากได้สัก 3,000 บอกกูก่อน มึงจะไปทำอะไร กูจะไปจ่ายค่าหวย ก็เลยบอกว่า พระเจ้ากูไม่ให้เริ่มอย่างนั้น ให้อาศัยท่าน ไม่ให้อาศัยหวย ถ้ามึงป่วย มึงเจ็บ มึงไข้ มึงอด มึงอยาก มึงหิว กูให้ได้มากกว่า 3,000 ตั้งแต่นั้นไม่ได้เจอกันเลย มาเมืองไทยสองครั้ง เมื่อก่อนเขาทำข้าวต้มมาฝาก ทำกับข้าวมาฝาก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ข่าว เขาโกรธ เขาย้ำอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย มึงจะไม่ให้กูจริงๆ เหรอ แน่นอน กูไม่ให้ ก็เลยหมดสิทธิ์ เขาก็ไม่ยุ่ง ก็ถามข่าวหาอยู่ อยากจะเจอเขาอีกครั้ง
ครับ
คือเรื่องนี้น่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะตัดญาติตัดมิตร จะตัดเพื่อน จะอธิบายให้เขาฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ถูกเลยครับ ถูกเลย หลายครั้งเราไม่ค่อยไปถามถึงเหตุผลเนาะ ถ้าถามเหมือนพี่ทองบางเนี่ย ถ้าเกิดพี่ทองบางไม่ถามเอาเงินไปให้ เท่ากับว่าเราส่งเสริมให้คนเอาเงินไปทำในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ และก็สรุปสุดท้ายนะครับ เราคงสรุปลงข้อนี้ดีมากเลย พระคัมภีร์บอกว่า พวกท่าน นี่พระเยซูเนาะ ตรัสว่าพวกท่านจงมีใจเมตตากรุณา เหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณาพวกเรา อาเมน อาเมนไหมครับ สรุปลงอย่างนี้ พระเจ้า พระองค์เมตตาเรา อภัยบาปให้กับเรา ปั้นเราขึ้นมาให้เป็นมนุษย์นะครับ และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราทำได้ เหมือนพี่ทองบางได้พูดวันนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้อาวุโส ลำพังถ้าให้ผมเทศน์คนเดียวเนี่ย ผมเทศน์ไม่ได้ดีเลยนะ ไม่รู้ผมจะเทศน์ไปยังไงนะ แต่ว่าวันนี้ผมได้สองท่านเนี่ยมาร่วมมาเทศน์ ก็สรุปแล้วก็สองท่านนี้แหละเทศน์ ไม่ใช่ผม ผมมีแต่ถาม และก็รับเอาคำสอนดีๆ เข้ามาในชีวิตของผมด้วย ผมเป็นเหมือนผู้ฟัง เป็นตัวแทนพี่น้องที่ผมมานั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็ถามสองท่านนี้ให้ท่านได้เทศน์ อันนี้เทศน์สดนะ ถ้าเป็นผลไม้ก็คือองุ่นสด เพราะว่าไม่ให้เตรียมนะเนี่ย มาเนี่ยผมก็ให้เอาเลย พี่บัวบานก็ผมไม่ได้บอกล่วงหน้า พี่ต้องมาเทศน์นะ ไม่ได้บอก เพราะว่าผมอยากได้ของสด จะได้ของสด ดังนั้นวันนี้ก็เลยได้กินอาหารสด บ่แม่นเนื้องัวเนี่ย บ่แม่นลาบก้อยเนี่ย แต่เป็นอาหารสดจากพระวจนะพระเจ้า พี่น้องดีไหมครับ ถ้าดีปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณที่เราได้ฟังเรื่องดี เชิญพี่ทองบางที่จะแถมท้ายหรือว่ามีอะไรก่อนกลับ
จะมีอะไรฝาก การทำงานให้พระเจ้า ขอร้องพี่น้องทุกคน อย่าคิดเป็นภาระ
แค่นี้นะครับ แค่นี้ อย่าคิดเป็นภาระ
คิดเป็นภาระ จำไว้
แต่ให้คิดเป็น
พระพร
พระพร เป็นพันธกิจที่พระเจ้ามอบให้กับเรา จงปรนนิบัติผู้อื่น จงประกาศข่าวประเสริฐ นำคนมารับบัพติศมา และพระเจ้าสัญญายังไงครับ เราจะอยู่กับเจ้าจนกว่าจะสิ้นยุค ฉะนั้นที่ทองบางอยู่อเมริกา ท่านก็จะรับใช้จนจะสิ้นยุค ผมก็จะสัญญาว่าจะรับใช้จนกว่าจะสิ้นยุค ยุคของผมนี่แหละ ไม่ใช่ยุคของใครของมัน ใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้า
จะขอรับใช้พระเจ้าตลอดไปครับ
เออ ดี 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 แต่ว่าก็อย่าไปทำในสิ่งที่ผิดนะ รับใช้แต่ว่าเราอย่าไปรับใช้ขวด รู้จักไหม รับใช้ขวดนะ ก็ระมัดระวังสุขภาพนะ อันนี้เตือน
คือพอพูดถึงเรื่องนี้นะ นึกได้ อย่าเอาของถาวรไปแลกกับสิ่งชั่วคราว
นะ เห็นไหมครับ นี่ดีมากเลยนะ สิ่งชั่วคราวอยู่รอบตัวเรานี่เยอะมากเลย แต่ว่าเราเนี่ยมีสิ่งถาวร เรามีพระเจ้าเที่ยงแท้นะครับ อาเมนไหมทุกท่าน วันนี้ทุกท่านเข้าใจพระวจนะพระเจ้า นี่คำสอนจากพระเยซูเลยนะครับ วันนี้นะ เป็นพระเยซูสอนเราจริงๆ เราจับมือกันอธิษฐานครับ พี่น้องก็จับมือกันนะ อยู่ใกล้ใคร ใกล้ใครก็จับมือกัน อธิษฐานขอพระเจ้าที่จะให้เรามุ่งมั่น และก็ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ได้ฟังคำของพระเจ้า ผ่านพี่ทองบาง พี่บัวบาน และข้าพระองค์ สำคัญที่สุดก็คือพระวจนะพระเจ้าที่เรานำมา เราไม่ได้ไปตัดต่อถ้อยคำพระเจ้าเป็นอย่างอื่น เราพยายามใช้ถ้อยคำพระเจ้าอย่างสัตย์จริง และขอให้เป็นไปตามนั้น ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่ทองบาง ที่จะรับใช้กับพี่น้องที่อเมริกา และพี่น้องคนไทยคริสตจักรพิบูลแห่งนี้ ท่านได้เป็นผู้มีส่วนแล้วในการรับใช้ปฏิบัติพระองค์ตามคำสั่งของพระเจ้าที่สั่งให้เราทั้งหลายปฏิบัติผู้อื่น ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องทุกท่านขอรับพร และขอให้พระวจนะพระเจ้าฝังอยู่ในจิตใจ และนำไปปฏิบัติ นำไปใช้ให้เกิดผล ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ เราจะเข้า